เดี๋ยวพาคุณผู้ชมขยับไปที่จังหวัดมหาสารคามกันแน่ค่ะ เพิ่นมีการส่งมอบบ้านคือกันนะคะ มาในโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปี 2568 ค่ะ เป็นการสร้างโอกาสให้ครัวเรือนยากจน ได้มีโอกาสอยู่อาศัยบ้านที่มีความมั่นคงถาวรนั่นเองค่ะ นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามค่ะ เพิ่นเป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านนะคะ ให้กับนายระพีพัฒน์ตะวัน บ้านเลขที่ 38 บ้านหนองขอน หมู่ที่ 10 ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ในโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปี 2568 ค่ะ ที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดขึ้น เพื่อสร้างบ้านให้กับประชาชนที่มีบ้านพักอาศัยบ่มั่นคงถาวร แก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระบบ TP-MAP จำนวนนะคะ 86 หลังนำกันในพื้นที่ 73 จังหวัด งบประมาณนะคะอยู่ที่หลังละ 200,000 บาท โดยพิธีส่งมอบบ้านดังกล่าวนะคะ ได้รับความเมตตาจากพระธรรมวัชราจารย์เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม เจ้าอาวาสวัดมหาชัยพระอารามหลวง ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมกับพระครูสารกิจประยุทธ์นะคะ หรือว่าหลวงตากาบ รองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม เจ้าอาวาสวัดธัญญาวาส ในการประกอบพิธีขึ้นบ้านใหม่ในเทื่อนี้ โดยมีนางทันศินี แก้วสิริค่ะ พัฒนาการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอแกดำ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ภาคีเครือข่าย เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน รวมถึงประชาชนชาวตำบลวังแสงเข้าร่วมในพิธีเทื่อนี้ โอกาสเดียวกันนี้เองค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นก็ได้มีการมอบพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ รวมถึงมอบของที่จำเป็นค่ะ ก็คือของเครื่องใช้ในครัวเรือน เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวของนายระพีพัฒน์ตะวันอีกนำ สำหรับโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นการเฮ็ดงานร่วมกันนะคะ ระหว่างกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย รวมถึงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในการมอบบ้านที่อยู่อาศัยให้กับครัวเรือนยากจนในระบบ TP-MAP โดยเพิ่นก็จะมีการพิจารณาคัดเลือกครัวเรือนของนายระพีพัฒน์ตะวันค่ะ ซึ่งประสบปัญหาสภาพบ้านที่อยู่อาศัยนี่บ่มั่นคงถาวร เป็นครัวเรือนเป้าหมายที่จะได้รับการสนับสนุนงบประมาณตามโครงการดังกล่าว จึงถือว่าเป็นการสร้างโอกาสที่สำคัญค่ะ ให้กับครัวเรือนที่ยากจน ได้มีโอกาสอยู่อาศัยบ้านที่มีความมั่นคงถาวร ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะ